ชี้ชัดปลาหมอคางดำระบาดมีเอกชนรายเดียวนำเข้าคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำที่มีนายแพทย์วาโยอัศวรุ่งเรืองประธานคณะอนุกรรมาธิการและนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองประธานพร้อมคณะอนุกรรมการได้ร่วมกันเปิดแถลงถึงผลการศึกษาแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำซึ่งขณะนี้มีข้อมูลว่าระบาดไปแล้ว เจ็ดสิบเก้า อำเภอ สิบเก้า จังหวัดว่าทางอนุกรรมาธิการได้ศึกษาสาเหตุของปัญหาแล้วพบว่าปรากฏข้อมูลชัดเจนว่ามีบริษัทเอกชนเพียงรายเดียวที่ดำเนินการขออนุญาตเพื่อนำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามาในราชอาณาจักรเห็นว่ารัฐควรดำเนินการสอบหาผู้ซึ่งต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดตามพรบการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา เก้าสิบเจ็ด โดยหน่วยงานของรัฐที่ควรเป็นผู้ดำเนินการดังกล่าวเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้แก่กรมประมงกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่างๆที่ได้รับผลกระทบบี้รัฐฟันตัวการปลาหมอคางดำระบาดอนุกรรมาธิการแถลงรายงานผลศึกษายันข้อมูลชัดเอกชนรายเดียวนำเข้าอนุกรรมาธิการปลาหมอคางดำแถลงผลศึกษาสาเหตุการระบาดพบเอกชนรายเดียวนำเข้าต้นตอแพร่ระบาดยันผลตรวจสอบเชิงลึกถึง ดี เอ็น เอ พบมาจากแหล่งเดียวกันจี้รัฐออกหน้าเสือสอบหาผู้รับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำที่มีนายแพทย์วาโยอัศวรุ่งเรืองประธานคณะอนุกรรมาธิการและนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองประธานพร้อมคณะอนุกรรมการได้ร่วมกันเปิดแถลงถึงผลการศึกษาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำซึ่งขณะนี้มีข้อมูลว่าระบาดไปแล้ว เจ็ดสิบเก้า อำเภอ สิบเก้า จังหวัดว่าทางอนุกรรมาธิการได้ศึกษาสาเหตุของปัญหาแล้วพบว่าปรากฏข้อมูลชัดเจนว่ามีบริษัทเอกชนเพียงรายเดียวที่ดำเนินการขออนุญาตเพื่อนำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยมีการขออนุญาตนำเข้าครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับอนุญาตแล้วแต่บริษัทยังไม่ได้ดำเนินการนำเข้าจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทได้ขออนุญาตนำเข้าต่อกรมประมงอีกครั้งแต่ก็ยังไม่ได้นำเข้ากระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทขออนุญาตต่อกรมประมงครั้งนี้ได้รับอนุมัตินำเข้าก่อนที่บริษัทจะมีการนำเข้าปลาหมอคางดำจำนวน สองพัน ตัวจากสาธารณรัฐกานาโดยแจ้งว่าเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิลณศูนย์วิจัยสัตว์น้ำที่ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามต่อมาเมื่อเกิดการระบาดกรมประมงศึกษาวิเคราะห์เส้นทางการแพร่ระบาดจากโครงสร้างพันธุกรรมของประชากรพบว่าแต่ละประชากรย่อยไม่มีความแตกต่างกันทางพันธุกรรมมากนักบ่งชี้ว่าประชากรปลาหมอคางดำที่แพร่ระบาดในไทยมีแหล่งที่มาร่วมกันนอกจากนี้จากการศึกษาอย่างพบว่าการแพร่กระจายของปลาหมอคางดำมีลักษณะเป็นหย่อมๆไม่เชื่อมกันบ่งชี้ให้เห็นว่าการแพร่ระบาดในแต่ละพื้นที่อาจมีสาเหตุเริ่มต้นมาจากการเคลื่อนย้ายปลาหมอคางดำโดยการกระทำของมนุษย์มากกว่าการแพร่กระจายไปตามเส้นทางน้ำที่ติดต่อกับชายฝั่งทะเลล่าสุดเมื่อสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมประมงได้นำข้อมูลลำดับพันธุกรรมของปลาหมอคางดำที่ระบาดใน หก จังหวัดซึ่งเก็บอยู่ในธนาคารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ Bank ของกรมประมง ประกอบกับการสนับสนุนข้อมูลจากฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ พบว่าปลาหมอคางดำที่เก็บตัวอย่างจาก หก จังหวัดที่มีรายงานการระบาดในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับตัวอย่างข้อมูลทางพันธุกรรมที่มาจากประเทศกาน่าและโกตดิวัวคณะอนุกรรมาธิการเห็นว่ารัฐควรดำเนินการสอบหาผู้ซึ่งต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดตามพรบการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา เก้าสิบเจ็ด โดยหน่วยงานของรัฐที่ควรเป็นผู้ดำเนินการดังกล่าวเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้แก่กรมประมงกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่างๆที่ได้รับผลกระทบ
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน